ดูอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องใหญ่เมื่อช่วงที่ผ่านมานะครับเรื่องของคดีทุจริตสนามฟุตซอลนะครับ 4,000 กว่าล้าน ซึ่งเรื่องนี้มีนายวิรัช รัตนเศรษฐนะครับที่ถูกศาลของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองหรือว่าศาลการเมืองเนี่ยนะครับที่พิพากษาในการดำเนินคดีกับคุณวิรัชนะครับเมื่อวานนี้ขึ้นให้การต่อศาลปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาครับ องค์คณะผู้พิพากษาศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองออกนั่งบัลลังก์พิจารณาคดีเมื่อวานนี้ครับเรื่องของคดีทุจริตสนามฟุตซอลของโรงเรียนในเขตพื้นที่การศึกษา 18 จังหวัดภาคอีสาน หลังจากที่อัยการเนี่ยเป็นโจทยื่นฟ้องนายวิรัช รัตนเศรษฐ สสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐและกับพวกรวมทั้งหมด 87 คนซึ่งเป็นจำเลยนะครับ ทั้งหมดก็มาให้คำให้การในวันพิจารณาคดีเป็นครั้งแรกครบทุกคนเลย แต่ว่าต่างก็ให้การปฏิเสธในทุกข้อกล่าวหานะครับ ศาลก็เลยนัดตรวจพยานและหลักฐานในวันที่ 17 พฤษภาคมปีหน้าในเวลา 9:30 น.ก็มอบหมายให้กับเลขานุการแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองและเลขาองค์คณะผู้เป็นผู้ดำเนินการพร้อมกันนั้นรับข้อไต่สวนนัดแรกวันที่ 14 มิถุนายนปีหน้าเวลา 9:30 น.นะครับโดยศาลท่านย้ำเลยครับบอกว่าที่จะเร่งรัดพิจารณาคดีให้แล้วเสร็จตามเวลาที่เหมาะสม สำหรับการฟ้องครั้งนี้ครับอัยการได้ยื่นฟ้องเกี่ยวกับการทุจริตเงินจัดสรรงบประมาณปี 2555 ในการจัดสร้างสนามฟุตซอลและอาคารโรงเรียนในเขตพื้นที่การศึกษา 18 จังหวัดภาคอีสานซึ่งมีการสร้างแต่ว่าไม่ได้มาตรฐานแล้วก็ใช้งานไม่ได้นะครับมูลค่าความเสียหายเกือบ 4,500 ล้านบาทครับ สำหรับนายวิรัชและนางทัศนียาภรรยาของนายวิรัชซึ่งเป็นสสเขต 7 นครราชสีมาและนางทัศนพร เกตเมธีการุณสสเขต 8 นครราชสีมาซึ่งเป็นน้องสาวของนางทัศนียาต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ทันทีครับหลังจากที่ศาลฎีการับฟ้องในคดีนี้นะครับ
ภาค